เอาละสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้ว แล้วก็ช่วงนี้อาจจะเห็นผมอัพคลิปบ่อยหน่อยเพราะว่าของเข้ารัวๆเลยนะช่วงนี้แต่ก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่าช่องเราก็ล้างมาสักพัก <laughs> เอาละแล้ววันนี้เราก็มากับสินค้าอีกหนึ่งชิ้นของซีรีส์ Kamen Rider Geats นั่นเองหรือก็คือ DX BEAT BUCKLE Trust last VER นั่นเองนะครับผมหรือก็คือ Beat Buckle ที่มีเพลงเปิดของซีรีส์นี้นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าจะเป็นเพลงเต็มไง ปกติมันจะเป็นเพลงท่อนฮุกทั้งหมดนะ ในซีรีส์ที่มันทำมาทั้งหมดรุ่นเก่าๆ และนี่ก็เป็นหน้ากล่อง แล้วก็แผ่นซีดีของมันนั่นเอง Trust Last อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันดีกว่าครับทุกคน ไปเลย เอาล่ะครับ แล้วพอเราแกะมามันก็จะมีของให้มาแค่นี้เลยนั่นเอง ซึ่งก็คือหนึ่ง ซีดีเพลง Trust Last ซึ่งจะมีทั้งหมดสองเพลงนะครับผม ซึ่งก็เพลง Trust Last และ Change My Future น่าจะใช่นะ นั่นเองนะครับ โคตรเท่กิด แล้วก็ตัวหลักของเราก็คือ Beat Buckle เวอร์ชันเพลง Trust Last ซึ่งมันก็ย้อมมาจาก Beat นั่นแหละครับผม แต่ผมว่ามันก็สวยดีแหละ ซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันเป็นเพลงเต็มแหละมันเลยน่าเก็บสำหรับชิ้นนี้อุ๊ยนี่ครับ ของที่ให้มาก็จะมีบีทที่ย้อมมาให้เป็นสีขาวดำนั่นเองนะ ซึ่งลูกเล่นของมันก็จะเรามาดูดีกว่าไงหลักๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าตัวนี้เมื่อนำไปเล่นกับเจ้า DX Desire Driver ดีกว่าครับทุกคน Let's go เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า DX Beat Trust Last VER นั่นเองนะ หรือก็คือ Beat เวอร์ชันที่มีเพลงเปิดของ Kamen Rider Geats นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยจะพิเศษตรงที่ว่าเพลงที่ให้มาในนี้จะเป็นเพลงเต็ม เพราะว่าปกติไอซีรีส์ของเล่นที่มันใส่เพลงมาของลุงบันไดส่วนมากจะเป็นเพลงแค่ท่อนฮุกนั่นเองนะ ซึ่งความพิเศษของเจ้าตัวนี้ก็คือมันจะเป็นเพลงเต็ม ซึ่งเป็นเพลงเต็มที่เป็น ที วี size นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคเลย แต่สำหรับผมผมว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะราคาโหดไปหน่อย ด้วยที่ว่ามันเป็นเพลงเต็มราคามันก็เลยอาจจะสูง เพราะว่าจุดนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ซึ่งสำหรับผมผมว่ามันก็จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ ซึ่งผมว่ามองว่ามันลูกเล่นมันค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย ประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ประมาณนี้ในความคิดผมนะ เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกัน